สวัสดีครับสาวก FC Mobile ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม อี เอ Sport FC Mobile วันนี้อยู่กับผมช่อง Jturbo FC Mobile นะครับ ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ กับกิจกรรม Peace Beat นะครับ เอ่อฮิปฮอปก็ให้เราเล่น skill เกมกับแมตช์นะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วเขาให้เล่นห้ารอบนะครับผมแล้วก็จะรับกล่องอันนี้นะครับ โน้ตดนตรีฮิปฮอปห้าสิบนะครับ ก็จะมันจะรับตรงนี้รางวัลได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็รอรีนะครับถึงจะกดให้เล่นนะครับผมกิจกรรมก็ประมาณนี้ถ้าเราเล่นครบก็จะได้รางวัลตามนี้นะครับผมเรามาดูแกลเลอรี่กันก่อนครับ สัปดาห์สุดท้ายของพีทบีทนะครับ ผมจะเน้นตัวหลักๆนะครับ ที่หน้าแรกนะครับ ผมก็ซอนเฮงมินนะครับ พันสองร้อยห้าสิบแต้มนะครับผมฝีเท้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ การเร่งความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ ความเร็วปลายหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผม การเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คุมบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ความว่องไวหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับปฏิกิริยาหนึ่งร้อยยี่สิบแปด สมดุลร้อยนะครับผมค่าพลังนี่ดูดีเลยนะครับผมยิงนอกกรอบในกรอบนี่คมนะครับซอนเฮงมินเท้าห้าห้าด้วยนะครับผมดู แอล เอ็ม เอส ที นะครับผมตำแหน่งรองนะครับหน้าแรกนะครับผมมาสูงกลางนะครับผม work rate มาดูโอริเซ่หน่อยครับพลังงานมาสี่ดาวธาตุสี่ห้าดาวนะครับฝีเท้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ การเร่งความเร็วหนึ่งร้อยสิบเก้าความเร็วปลายหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมค่าพลังนี่ดูดีเลยนะครับโอริเซ่แต่เสียอย่างเดียวพลังงานหมดไวนะครับผมต้องมีตัวสำรองแต่โอริเซ่เพื่อนนะครับ สนใจตัวไหนก็จัดตัวนั้นได้เลยนะครับผม ต่อไปครับปากีซองนะครับผมแปดร้อยแต้มนะครับผมค่าพลังมาดูดีนะครับ นี่เจ้าพ่อเมเนเจอร์นะครับผมพลังงานห้าดาวตันค่าแรงสองค่าดาวตันดาวด้วยนะครับเล่นเพื่อสองนะครับผมคิวแฝงมีแรงฮึดมารอบสองนะครับผมมาสูงสูงนะครับผมปากีซองนะครับเพื่อนๆสนใจไหนก็จัดกันได้เลยนะครับผมดูซอเลสกันครับผมแรก ความเร็วมาร้อยสี่ห้า ฝีเท้ามาร้อยยี่สิบสาม ความเร็วต้นมาร้อยสิบห้าความเร็วปลายร้อยเจ็ด ความเร็วต้นจะเร็วกว่าซอนมินนะครับปลายร้อยยี่ความความว่องไวมาร้อยร้อยยี่สิบ อะไรก็โอเคครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม เท้ามาสี่ห้านะครับผม มาศูนย์กลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม กิจกรรมสุดท้ายของปีปี เพื่อนสนใจตัวไหนก็ จัดกันได้นะครับผม ผมสนใจตัวนี้นะครับคาเวลร้อยเจ็ดนะครับผม เพราะตอนนี้ผมมีอยู่สองพันห้าสิบแต้มนะครับก็ ว่าจะจะแลกซอนฮึงมินตัวหนึ่งก็จะเหลือแปดร้อยแต้ม กำลังลังเลว่าจะเอาปาร์ค ตันนะครับ เอ็ม ซี เอ็ม แอล เอส นะครับ โอเคเลยนะครับผมปาร์คกีซอง ที่เนตเวท ก็จัดไปเลยดีกว่าครับ เอา ซอนฮึงมินไปเลยครับผม แลกไปเลยครับผม ไม่ต้องลังเลครับ สุดจริงครับตัวนี้ นี่ ครับ จัดไปครับซอนฮึงมิน เหลืออยู่แปดร้อยครับตอนนี้ผมลังเลอยู่ว่าจะเอาปาร์คดีหรือเปล่า ดู option ของปาร์คกีซอง ตำแหน่งกองหน้าอ๋อเล่น อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม ได้นะครับผมปาร์คกีซอง เล่นเมเนเจอร์นี่โอเคกดไปต่ออีกต่อตอนที่ดีนะครับ ผมลังเลอยู่ครับตอนนี้ไม่รู้จะเอาไหนดีปาร์คกีซองหรือว่าเนเวทนะครับ จัดไปเลยดีกว่าครับเนตเวทไปเลยครับผม มาถึงขั้นนี้แล้วครับ ใส่ไปครับเพื่อนๆ จัดไปครับ เดี๋ยวไปดูมาร์คเคนก่อนครับว่า ดูมากี่ปีแล้ว นี่นะครับการดูมาร์คเคก็กดไปที่ โคอาเก้าหนึ่งนะครับ จะได้ไม่เลื่อนดูเสียเวลาครับ มีอยู่ห้าสิบตัวนะครับ ห้าสิบตัว เดี๋ยวผมตีซอนฮงมินกับเนเวดให้ขึ้นแดงพอก่อนนะครับเดี๋ยว ลองเล่นดูก่อนว่าเข้ามือ จัดไปครับห้าสิบตัว ครับ ม่วงใช้สองตัวนะครับแล้วผมให้ตีสองตัว ครับเห็นไหมครับ แตกนะครับ ตีได้ เห็นไหม ครับผมต้องกลับไป แดงใช้ห้าตัวครับผมจะใช้เส้นทางชายก่อนนะครับ ติดไหมครับ แตกนะครับผมตัวแรก ติดไหมครับ แตกแล้วครับตอนสองตัวแล้วครับ ติดตัวที่สามนะครับผม โอเค เอาเล่นแค่เม็ดแดงไปก่อนนะครับผม ไปก็ไป ตี เม็ดเบ็ดนะครับผม เงินครับ เม็ดม่วงสองตัวนะครับเหมือนเดิมครับผม ติดไหม โอ้โหไม่ติดครับผม นี่อีกตัวนะครับ ติดไหมขอให้ติดเถอะ โอ้โห ขาดทุนแล้วเพื่อนๆ โอ้โหขาดทุนไปตัวนะครับผม แดงอีกตัวครับ แตกไปแล้วหนึ่งครับ สรุปเส้นซางผู้ชายโอเคครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆไปตัดสินใจกันนะครับว่า จะแลกตัวอะไรนะครับผม เดี๋ยวผมไปลองเทสเนฟเฟดกับซอนฮุนมินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับผม เพื่อนๆสนใจตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมเหลืออีก อาทิตย์สุดท้ายนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยครับ ม้าที่ว่าวิ่งเร็วแล้วยังแพ้ลา เพราะลาไปก่อน See you again ครับผม